สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุก ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณนะอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่เป็นช่อง YouTube นะครับ ใครที่เข้ามา และติดตามกด ติดตามแล้วก็ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ มีสมาชิกนะครับ เมื่อวานนี้ สมาชิกนะครับ <coughs> ก็คงจะทราบแล้วหลังก็ออกหาบนออกอะไรล่างออกอะไรนะครับ บนนี้ออกอะไรนะ ศูนย์สี่หนึ่ง ล่างออกสี่หกนะครับใครที่ถูกก็ดีใจด้วยใครไม่ถูกก็ว่ากันใหม่งวดหน้านะครับ มีสมาชิกนะครับขอสูตรนี้มาเยอะกันเลยทีเดียวนะครับหลังหวยออกเมื่อวานนี้เป็นสูตรคิดสี่คู่ชุดบนล่างตรงๆนะครับ มาได้บนล่างเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ผมลงให้จริงงวดนี้เป็นงวดที่ งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี้จะลงจริงให้เป็นงวดที่สองงวดที่จะถึงนี้จะลงจริงให้เป็นงวดที่สามสมาชิกขอสูตรนี้มาเยอะเลยเข้าสี่หนึ่งเต็มๆแล้วฮะตัวนี้ฮะ นะครับสี่หนึ่งเต็มๆเลย นะครับเข้าบนทางงวดนี้มาได้บนล่างนะครับสี่คู่ชุดนี้ นะครับอ่าสมาชิกขอมาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับในคลิปนี้แหละเดี๋ยวเราจัดให้อ่ากระดาษมันหมดเนี่ยผมได้มาเขียน นะครับผมมาเขียนลอกใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะสมาชิกนะเนี่ยฮะลอกให้ใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้สี่คู่ชุดบนตรง นะครับบนล่างตรงๆนะครับ อันนี้กระดาษแผ่นเก่าอันนี้กระดาษแผ่นใหม่นะครับไม่งง มีสูตรเมื่อวานนี้มีสูตรไหนเข้าเดี๋ยวไปดูสูตรกันสักนิดสักหน่อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นสูตรสิบบนนะฮะเก้ากับศูนย์เป็นสูตรเก่านะครับ ก็ หลุดนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวหลุดอ่า ศูนย์มาแต่มาที่หลักร้อยนะครับ แล้วก็ไปต่อกับสูตรเด่นบนแม่นๆนี่ฮะ สูตรนี้ผมก็ใช้จริงนะ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้จริงลงจริง แต่ผมไปดันตัดออกทั้งสองตัวเลยไม่ใช้ไม่ใช้ผมคือจริงๆแล้วผมไม่ใช้สูตรนี้ แต่เด่นไปที่เลขสี่มันเด่นไปที่อ่ะ มันไปชนกับสูตรอะแม่นกันเทพด้วยสำหรับสูตรเนี้ยเลขสี่เนี่ย ผมยังอธิบายอยู่ว่าสี่กับห้าเนี่ยมันชนที่แม่นกันเทพเลขสี่แต่ผมก็ผมตัด อพอสุดท้ายตัดสี่ทิ้งฮะสมาชิกนะเอาสองกับสามโอ้ตายเลยหงายหลังเนี่ยมาชนกับสูตรนี้ด้วยเลขสี่นะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรสิบหน่วยบน เนี่ยฮะ แต่ตัดสี่ทิ้งมันเป็น มันไม่ชอบเลขสี่อ่ะนะ แล้วก็สูตรนี้เด่นบนฮะ เจ็ดหลุดศูนย์มาอ่านะครับ สูตรที่เข้า นี่ฮะมันเป็นสูตรแม่นแม่นกันเทพเห็นไหมฮะ ดูฮะสูตรแม่นกันเทพแม่นจริงนะฮะสมาชิกนะ โอ้โห งวดที่ผ่านมา พออ่าวันวันที่วันสรุปอะตัดสี่ทิ้งเลยเอาสองกับสาม ตาย ห สรุปคือ ชุดสรุปนี้มันหลุดนะครับสมาชิกนะผมบอกไว้ก่อนชุดสรุปหลุดแต่สูตรมันเข้านะครับ อันนี้ก็นี่สูตรสิบหน่วยบนนะฮะหน่วยบนนี้หลุดนะฮะเจ็ดแปดเก้าสิบบนนี้เน้นไปกับสองกับสามเนี่ยฮะเน้นสองกับสาม มันมาชนกับสูตรอ่าแม่งกันเทพด้วยสิบบนนี้ ก็มาที่เลขสี่ฮะสิบบน นะครับแต่สูตรหลักหน่วยนี้หลุดนะ อันนี้ก็คือสูตรที่มันเข้าอันนี้หน่วยบนฮะสูตรนี้ก็แม่นฮะลงจริงให้งวดที่สามแล้วงวดที่ผ่านมาหนึ่งกับสอง ก็มาที่เลขหนึ่งฮะออกสี่หนึ่งฮะสูตรนี้หน่วยบนแม่น ครับ อ่ะจบแล้วนะครับสูตรที่เข้านะอ่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาทำสูตรนี้ต่อให้นี่ฮะ <coughs> สองตัวบนล่างให้นะฮะยังไงก็ฝาก นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอดทอนนักคำนวณด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางเอ่อมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางได้สมาชิกเด้อ ถูกผิดอยู่ที่สูตรฮะอย่างเช่นสูตรนี้ ก็เหมือนกันฮะถูกถูกผิดอยู่ที่สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สิบหลักสิบบนล่างได้สามกับสี่หน่วยบนล่างได้หนึ่งกับสองจับคู่ชุดได้สามหนึ่งสามสองสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สองผลออก ผลออกบนนะครับ ศูนย์ สี่หนึ่งอ่ามาเต็มๆเลยฮะ นี่ฮะ สี่หนึ่งนี่มันมาตัวนี้ มาหลักนี้ บนนะฮะงวดนี้บน ถูกฮะ ใครคิดว่ามันแม่นหลังไม่ออกหรืออะไรยังไงก็ มองผ่านได้นะสมาชิกไม่ว่าการสูตรเข้าตามนี้จริงนะ งวดที่จะถึงนี้ เดี๋ยวไปดูใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้กระดาษกระดาษแผ่นเก่าเต็มนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาย้อนย้อนดูสักนิดสักหน่อยนะสมาชิกนะเอาไปเร็วๆเลย นะครับลืม เขียนแต่ตัวเลขไว้นะครับ อ่ะ สักนิดสักหน่อยกระดาษแผ่นใหม่นะครับ โอ้ งวดแรกนะครับสูตร สิบ เก้ากับศูนย์หน่วยได้สองกับสามจับคู่ได้เก้า เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ผลออกห้า เก้า สาม ก็มาที่ จุดนี้ฮะ เก้า สาม นะครับ สิบหน่วยบนเด้อพี่น้องแมวเอ้ยไม่เกี่ยวกับหลักร้อยอ่ะ ถูก หน่วยสองสิบศูนย์กับหนึ่งหน่วยสองกับสามคู่ชุดศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสามพระดอกสามหนึ่ง ก็เข้าชุดนี้ฮะล่างฮะวันนี้ ผมเขียนบนล่างไว้เป็นที่สิบสับเรียบร้อยนะครับ เข้าล่างงวดนี้ <coughs> งวดนี้เข้าบน ถูกเป็นงวดที่สอง ย้อนให้ดู งวดต่อมาฮะ สูตรสิบแปดเก้าหน่วยเก้าศูนย์นะฮะจับคู่แปดเก้าแปดศูนย์เก้าเก้าเก้าศูนย์ผลออกแปดเก้า <coughs> งวดนี้มาล่างอีกนะครับ เก้าแปด <coughs> มาล่าง งวดต่อมาสูตรสิบสองสามหน่วยหกเจ็ด จับคู่ได้สองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดหกสามสามหกนะครับ ก็มาคู่นี้ฮะสามหก เข้าบนทั้งงวดนี้ งวดนี้แหละลงจริงให้งวดแรกนะครับ เข้าบน <coughs> ที่สามหก ถูก งวดที่ผ่านมานะครับ สูตร สิบสามสี่หน่วยหนึ่งสองนะครับจับคู่สามหนึ่งสามสอง นะครับสี่หนึ่งสี่สอง แปดเก้า สามหก สี่ชุดนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สี่ชุดนี้เหมือนกัน นะครับ ก็สี่หนึ่งฮะ เข้า บนอีกนะครับสี่หนึ่ง ลงจริงให้งวดที่สอง ก็เข้าสองงวดแล้วอ้าวงวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูฮะ ไปดูวิธีทำกันนะ นี่วิธีทำง่ายๆเลยนะครับ สิบ นำหลัก สิบบนล่างนะครับนำหลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะไม่มีบวกคงที่เอาบวกกันดูสี่สี่ลงท้ายเลขแปดแปดบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ก็ได้ห้าฮะห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขหกฮะ งวดนี้สิบบนล่างได้ห้ากับหก นะครับอ่ะดูหลักหน่วยบนล่างมั่ง ตามวิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกร้อยหนึ่งครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งอ่าบวกกันสามตำแหน่งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับอ่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกสี่นะครับก็ได้สี่ สี่บวกเพิ่มเป็นหนึ่งได้เลขห้าอ่ะสิบห้าหกหน่วยสี่ห้าไปจับคู่ฮะ นี่ก็คือวิธีทำ นะครับ สิบ ห้า สิบห้า กับหกนะครับหน่วย สี่กับห้าอันนี้มาได้บนล่างนะ ก็จัดไปฮะใครชอบใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับจับคู่ฮะ ได้ห้า สี่ นะครับ ห้าห้าครับ หกสี่ หกห้าอ่าใครชอบตัวไหนจัดตัวนั้นงวดนี้ เลขไม่ค่อยสวยเลยฮะ อ่าเลขเรียงเหมือนกันนะสี่ห้าหกอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ <laughs> เลขเรียงเหมือนกันเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยอ่ะ นะครับอ่ะ ก็พิจารณาอ่ะถ้าผมถ้าเป็นผมนะผมชอบห้าห้าเนี่ยผมชอบตัวนี้แหละชอบเลขเบิ้ลเนี่ย นะครับ อ่ะใครชอบก็จัดไปฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านงวดประจำวันที่ สิบหกทับแปดทับหกเจ็ดรอลุ้นกันฮะ ห้าสี่ห้าห้าหกสี่หกห้าตัวไหนจะมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ